โต กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุคูสุคน ที่เข้ามาเบิ่งมาชมสองของเฮา ขอให้อยู่ดีมีแหงเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนเช้ามื้อนี้เฮาก็สิ ไปยามมองโทเฮาใส่ไว้เมื่อวานนี้ เนาะมื้อนี้ก็สิไปยามเบิ่งกับเพื่อนยามคือเก่าเพราะว่าพวกเฮาก็ยังอยู่ในป่านะ ตอนแรกจึงสิได้กลับเมื่อเนาะทุกคน ไปทุกคนไปเบิ่งไปชมบรรยากาศทันทีที่เฮายามมองว่า จะสิมาหรือบ่มานก็ ทุกคนมีแต่ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ถ้าบ่ได้ก็ จะเป็นได้กินผักกินแจ่วนี่แหละเพราะว่า เฮาอาศัยอยู่ในป่า ก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เขากินทุกคนมีแต่จังได๋ก็รอลุ้นนำกันทุกคนเลย เส้นทางเข้าไป นี่ทุกคน เส้นทางเฮาย่างไปย่างตามหน้าผานี่คือเก่าขึ้นเทิงพุ่นละ ตอนเช้านี่ อยู่บ้านเฮาอากาศหนาวหนาว <coughs> หนาวแห้ง คือเฮานี่สุขภาพก็บ่แข็งแรงกะ มันเฮ็ดให้เป็นไอแล้วก็เป็นหวัดแน่ เพราะว่าเฮาอยู่ในป่าตลอดเนาะ เฮาไปใส่หม้อเมื่อวานนี้ก็คือตอน อันนั้น ตอน5 โมงไปหา6 โมง กลางคืนเมื่ออัน เยื่องเบิ่งกบเขียดก็บ่ค่อยได้เมื่อคืนนี้ได้ซำ พอกินนี่ล่ะ ขออภัยทุกคนเด้อ นี่ มื้อนี้ก็สากตีนเป่าคือเก่า บ่ได้เข้าในเมืองบ่ได้ซื้อเกิบครับ จากบ้านเฮาไปหาม ในเมืองหม้องเขาขายเกิบก็ไกล โอ้ ตามเฮาย่างนี่แหละ มันเป็นหน้าผา โอ้ยบ่าวหยับเราย่างขึ้นเทิงแล้ว ตะ สิได้กินของกินอยู่บ่เนาะ น่าสิบ่ได้แหละ เพราะว่า คนมันหลาย อยู่นี่มีหลังนึงเขาใส่ มองไว้ นะ อยู่นี่จะแม่นมองพี่เด ของพี่ๆคนไทยเอามาให้บ่าวหยับนี่มันภู เฮาก้างเป็นภูไว้นี่เฮากางมองภูไว้นี่ เฮาบ่ได้จุ่มลงหลุมเพราะว่า เฮาจุ่มยามันเกาะ วางตัวนี้เลิกแน่ โอ้ย บนนี้แหละแต่ละเทือ ทางไปมันยาก โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บตีนครับ เมื่อคืนนี้นะพาตัวนี้แหละเฮาเยืองกบ นี่ทางลง โอ้ย นี่แถวนี้เต็มหมู่บ้านเพิ่นบางคำ เต็มเบิด เฮาใส่มองไว้ก็คือช่วงเฮาใส่หันน้ำขึ้น แต่ว่าบัดเฮาไปยามนี่น้ำลง แต่บ่ฮู้ว่ามองพวกเฮาสิเป็นแนวใด มาเทื่อมันจะพูอยู่โคกนี่แหละเพราะว่าน้ำลงหลายเมื่อคืนนี้ ช่วงเฮาไปใส่หันน้ำขึ้นอันนี้ลงประมาณ2 เมตร โอ้โห พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ นี่แหละ มองพี่เด นี่ มันจะเป็นอยู่โคกเลยมองเพราะว่า น้ำมันลงดิ สงสัยมองตัวนี้ตัวเดียวนี่แหละ ปรากฏนี่ คือตัวเดียวครับคน
ปลายังปลากดบ่
นี่ปลากดน้อยๆนี่ ตายแล้ว โอ้ยังอยู่ เมื่อวานนี้ฮอตนี้น้ำขึ้นนี่ ลงเม็ดหนึ่งพ่นมองมันจะเป็น อยู่โคกเลยทุกคนเลย บ่ได้กินของกินมื้อนี้ทุกคน นี่จะแม่นมองสันเอ้าไปแล้ว ถือตัวเดียวซ้ำไป อ้าว
ปอหน่อยเลยอยาก ไปตายเดียวยังไง สนุกเยอะ
วันนี้มองสันถือกับไปแล้วตัวหนึ่ง อ้ายบ่ได้กินซ้ำ
คนประมาณนี่แหละ
คนประมาณนั้นนี่แหละ คือกันแบบเราใส่หมองคันเราบ่ถือหมองไปนี่ เห็นปลา
บ่เราถือมานี่บ่เห็นอีก
เราถือหมองนี่บ่เห็นปลา ตายตายตายพี่น้อง
ปลากันนี่ไปเข้าหู โอ้
โอ้คือคนกับก้อนหินเลยกับป้า
มองสั้นนี่ถึกอยู่
โอ้
บัดมองยาวบ่ถึกงงคือกันเลย ปลายังปลาจาดบ่
คือเกาปลาจาด
ปลาจาด
พอได้เมื่อตบเมื่อแกงนี่แหละ เอาปลาออกก่อน
โอ้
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 หลังนี้
หลังนี้ถึกสองโต
สองโถ เฮ้ย ปลาจาดเบิดสอง
ตั้งแต่เฮายามมานี่หลังอันนี้แหละถือสองโต
หลังอื่นบ่มีวางดอก
คันแต่ละลังมันถือแบบนี้ก็ พอได้กินอยู่
แค่ ไปนะ
อันนี้ ปลาลายเสือ
ปลาลายเสือ ลายของมันคือเสือกับปลาลายเสือ
แม่น
<laughs>
เอาดึงขึ้นมาเลย นี่
โอ้
ปลายังนี่ปลาจาดบ่
ปลาเคียงปลาเคียง
ปลาเคียงโอ้ใหญ่สุดแล้วนะทุกคน
หลังสุดท้าย
แม่นแม่นแม่น
โอ้โห
ปลานี้เป็นปลาที่แซ่บสุดเลยนะทุกคน
โอ้ ยังไงบ่ ว่าแต่ตัวเดียว
ลุ้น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 
บ่ว่าแต่ตัวเดียว อ้าวบาดนี้ ตาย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  โอ้
มองยาวสุดแล้วได้มองอันนี้
มองยาวสุดถือตัวเดียว
ฮะตัวเดียวอีหลี ปลาโถตัวนี้แหละสิแกะยาก
จะน้อยยากนี้ เบิร์ด สุดท้ายเลยครับ
ดาว ตักมามัดกักอะไรติงใส่เราไม่เปล่า เลยเข้าไปเอ๊ะ ได้
หนูเปิด
เนี่ย ผลงานที่เฮาได้ยามมองตอนเช้าวันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เก้าต่อ 30 นะ
10ตัวนี้ พอดี10โตนะ คันเฮานับกับตัวน้อยนี่10ปลายแต่ว่าตัวน้อยนี่เฮาบ่นับนะ
<laughs>
10โตก็พอได้กินอยู่
อืม เฮามายามเบิงตองคือเก่า ถ้ามันถือเฮาสิเฮ็ดอาหารเช้า นี่ ลุ้นกันเบิงเฮายามตองโอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ นี่ทุกคนเลย นี่ ปลาพัน ปลากลางน้ำกระปูเด้
นี่กระปูน้อย
นี่เด้กระปู นี่
ใหญ่สุดแล้วได้ ปลาพันธุ์ใหญ่สุด
ปลาพันสองโต
สองโตบนโตหนึ่ง ปลาพันธุ์สองโต ปลากลางตัวหนึ่งกระปูแล้วก็ มีเขียดอีก ผลงานตรง
Arada nek nang temai sen. Nok nuk hanya bar tu tak rian. Yang redua hao.
สำหรับเมนูตอนเช้าวันนี้เราเน้นแต่ซี้นปลา บ่มีผักเลย
ผักเบิดเนาะ
แม่น คันช่วงหน้าฝนนี่เต็มผักกูด
แม่น
ช่วงนี้นี่คนออกหากินนี่หลาย ใครมาก็เก็บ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 
ผู้ใดมากก็เด็ดเอาเด็ดเอา
แม่น
มันป่งบ่ทัน
Lon ke kami pagai ni. Gijau mat pagai nak bet ya na.
มาพี่น้องทุกคนมากินข้าวเช้า
มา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 
มาพี่น้องเอ้ยมากินนำกัน
กินนำกัน คนอื่นนี่เขาลงไปฮ้อนค่ำแล้วแต่ว่าเฮาฮักก็เริ่มกินข้าว
มึงตา
น่าจะได้ 8 โมงแล้วส่ำนี้
แม่น8 โมง เพราะว่ามันขาวเอาแกะขี้เหอะขี้เหงื่อจากหม้อมันสา
แม่นแม่นแม่น เอา
มาพี่น้องมา
ลุย
Aduh, gakau yang ca. Ini tapi lah.
เดี๋ยวดงกระตีบ ดับ เป็นเจียวจะตรอดไปได้อะไร
Dak ki
ต่อดาวนี่ใหญ่
ไม่ให้อยู่ตัก อันนี้คือ เบแบบยำกอแน่ก็มีเจนจากเขาดักมา
ดอกันมา
เอ้กระดักเต้ไปให้ไอ้ตัดโดยจริงกัน
เอ๋
กระดักเป็นบาเบตัว กูตายกัน
ตาย
ก็เราไปใช้ได้กับมือเดียว
จ้า
แจ้
กู
เป็นไงว่าห่วงเกี่ยวกับการใช้เกลือ
ที่จกระเบิ้ลเปลี่ยน
นู่นตะ จ้า จ้าเราเกะจ้า กัน
นกอีแจวเตือปัญญา
อยาก
เปื่อยจะบ้าไม่ได้ได้
ลูกกระเวลเลยเปื่อย
นี่ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วก็พอดี9 โมง จะน้อยสิออกไปบางคำ เพื่อว่าหาเกลือเป็นนวลนี่แหละทุกคนถึงว่าเฮาบ่ได้หลายก็พอได้ ซื้อ ผงชูรสหรือว่าจะเป็นเกลือ เอาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนใครที่เขามาเบิ่งมาชมสองของเฮาแต่ต้นจนฮอดจบแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสุขคนเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมพากดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมพากดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเปือกเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอขอบใจ